สวัสดีครับทุกคน นี่คือตอนเสริมของ TAEMI MONEY วันนี้เราจะย้อนกลับไปดูสามอาณาจักรยักษ์ใหญ่ในประวัติศาสตร์ ที่ต่างใช้เงินสร้างความรุ่งเรือง และต้องเผชิญการล่มสลายเมื่อเงินขาดความเชื่อมั่น เริ่มจากโรมันที่ใช้เดนาริอัสครองยุโรป ต่อด้วยไบเซนไทน์ที่ออกโซลิดุสใช้ยาวนานกว่า 700 ปี และสุดท้ายคือโลกอิสลามที่สร้างดีนาและดีฮัมเชื่อมสามทวีปเข้าด้วยกัน นี่คือเรื่องราวของ Empire and Collapse ช่วงที่ 1 Roman and Denarius เงินโลกที่เสื่อมลง ศตวรรษที่ 1-2 เดนาริอัสคือเหรียญเงินที่แพร่หลายที่สุดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ใช้จ่ายภาษี เงินเดือนทหาร ซื้อขายข้ามจักรวรรดิ ความมั่นคงทางการเงิน คือความมั่นคงของจักรวรรดิ ปัญหาใหญ่คือ รัฐใช้จ่ายมหาศาล จึงทำให้จักรพรรดิเริ่มลดปริมาณเงินแท้ในเหรียญ ศตวรรษที่ 3 เงินเฟ้อรุนแรง พ่อค้าเริ่มปฏิเสธเหรียญ เศรษฐกิจสะดุด Mini Story 1 ทหารโรมันปลายศตวรรษที่ 3 ได้ค่าแรงเป็นเดนาริอัสที่เบากว่าเมื่อก่อน เขามองเหรียญแล้วรู้ทันทีว่า ค่าจ้างของเขาลดลง ทั้งที่ยังได้เหรียญหน้าตาเดิม บทเรียน เมื่อรัฐบ่อนทำลายค่าเงินเพื่อใช้จ่ายเกินตัว ความเชื่อมั่นหาย จักรวรรดิก็สั่นคลอน ช่วงที่ 2 ไบเซนไทน์โซลิดุส เสถียรภาพ 700 ปี หลังโรมันตะวันตกล่ม 476 CE อาณาจักรไบเซนไทน์สืบต่อทางตะวันออก จักรพรรดิคอนสแตนตินออกเหรียญทอง โซลิดุสหรือเบซัน ตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 4 รักษาคุณภาพทองบริสุทธิ์ ใช้ได้ต่อเนื่องเกือบ 700 ปี กลายเป็นเงินสากลของเมดิเตอร์เรเนียน ยุโรป ตะวันออกกลาง แอฟริกาเหนือยอมรับ โซลิดุสคือแบรนด์ทองคำที่ไว้ใจได้ Mini Story 2 พ่อค้าชาวเวนิสเดินทางไปคอนสแตนติโนเปิล เขายอมรับเงินโซลิดุสโดยไม่ลังเล เพราะรู้ว่าเมื่อกลับบ้าน เขายังใช้ได้เต็มมูลค่าเหมือนเดิม บทเรียน เงินที่มั่นคงเสถียร การค้าระหว่างทวีปเฟื่องฟู อาณาจักรอยู่ยาวนาน ช่วงที่ 3 โลกอิสลามดีนา and ดีฮัมเชื่อมโลก ศตวรรษที่ 7-9 อาณาจักรอิสลามขยายครอบคลุมตะวันออกกลาง แอฟริกาเหนือ สเปน อินเดีย ใช้ดีนา ทอง และดีฮัม เงิน เป็นมาตรฐาน เครือข่ายการค้า จากจีน อินเดีย อาหรับ แอฟริกา สเปน เกิดนวัตกรรมทางการเงิน ซัก ต้นกำเนิดคำว่าเช็ค หนังสือเครดิต การโอนเงินข้ามเมือง พ่อค้าชาวยุโรปยังต้องใช้เงินอิสลามเพื่อทำการค้าในเอเชียและแอฟริกา เงินอิสลามคือสะพานระหว่างโลกเก่าและโลกใหม่ Mini Story 3 พ่อค้าชาวดามัสคัสถือดีฮัม ไปซื้อผ้าไหมจากจีน แล้วขายต่อให้พ่อค้าชาวเวนิส เงินอิสลามคือกุญแจที่ทำให้การค้าสามทวีปหมุนเวียนต่อเนื่อง บทเรียน เงินไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่เป็นเครื่องมือเชื่อมอารยธรรม สรุป โรมันสอนเราว่า ถ้าเงินเสื่อม ค่าเหรียญหาย จักรวรรดิก็พัง ไบเซนไทน์แสดงให้เห็นว่า ความมั่นคงทางการเงินสร้างการค้าระหว่างทวีปได้ยาวนาน และโลกอิสลามพิสูจน์ว่า เงินสามารถเชื่อมอารยธรรมทั้งยุโรป เอเชีย และแอฟริกาเข้าด้วยกันได้ นี่คือ Empire and Collapse รากฐานสำคัญของประวัติศาสตร์การเงิน ก่อนยุคเรเนซองส์จะเข้ามาสร้างโลกใหม่